สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราเจอกันอีกครั้งนะฮะเมื่อเช้าอยู่ที่อำเภอเมืองปานนะตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอวังเหนืออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางเหมือนเดิมนะครับลำปางเหมือนเดิมก็ติดตามดูนะครับเกษตรกรผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เงินล้านนะฮะฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นไม้พยุงไหหลำนะครับหรือพยุงเวียดนามสายพันธุ์ที่ เราขึ้นทะเบียนทุกต้นนะฮะแล้วเป็นสายพันธุ์ที่แพงกว่าพยุงไทย15เท่าและแพงกว่าไม้อื่นๆที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพยุงไทยนี่ชิดซ้ายไปเลยนะฮะ พยุงไทยนี่ก็ถือว่าถูกไปเลยอะ ไม้สักยิ่งแล้วกันไปใหญ่เลยนะครับไม้สักเมื่อก่อนคนก็มองว่าไม้สักราคาแพงราคาแพงคนเหนือนี่มีความเชื่อว่าไม้สักราคาแพงแต่ไอตัวนี้นะครับมันเป็นพืชสกุลพยุงซึ่งราคาแพงกว่าพยุงไทยอีกแพงกว่าไม้สักเนี่ย50-60 เท่านะฮะ ตัวนี้นะครับมูลค่าในตลาดจีนต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทในตลาดจีนนะครับแต่ในเมืองไทยเนี่ยเราคิดราคาตีต่ำเลยต้นละ 10,000 บาทแล้วท่านกำลังเห็นนะฮะต้นละ10,000 บาทเนี่ย คุณพ่อครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับเจ้าของสวน
ครับ สวัสดีครับผมชื่อบุญธรรมตากานะครับ อยู่ตำบลร่องเคาะ อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางครับ
คุณพ่อบุญธรรมนะ
ครับ
คุณพ่อบุญธรรมครับปลูกไปแล้วรวมทั้งหมดกี่ต้นครับ
ก็ที่ปลูกทั้งหมดประมาณ300กว่าต้น
โอ้โห300กว่าต้นนะครับนี่เศรษฐีเงินล้านของจริงเพราะว่า <laughs> ต้นละในประเทศจีนต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับแล้วในประเทศไทยเนี่ยเราตีต่ำเลยคิดต่ำก่อนนะฮะหมายถึงว่าราคาขั้นต่ำที่ประกันไว้ก็คือตกที่ต้นละ 10,000 บาท ต้นละ 10,000 บาทเนี่ย คุณพ่อปลูก300กว่าต้นนะฮะ300กว่าต้นก็เป็นเงิน3ล้านกว่าบาท3ล้านกว่าบาทนี่พูดถึงราคาขั้นต่ำนะฮะขั้นต่ำแต่ถ้าสมมุติว่าราคาในตลาดจริงมันแพงกว่านั้นคือราคาในตลาดจริงต้นละ 20,000 บาทตกราคาต้นละ 20,000 บาทคุณพ่อจะมีเงินอยู่6ล้านบาทตอนนี้แน่นอนแล้วที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ไม้ฉำฉานะฮะอันนี้คือไม้พยุงไหหลำนะฮะอันนี้คือฮวงหัวลี่ของจริงๆที่ท่านเห็น ลองดูด้านบนครับความสูง ผมอยากให้เห็นความสูงนิดนึงประมาณ7เมตรนะครับประมาณ7เมตรได้ความสูง ซึ่งมันก็สูงนะฮะสูงมากโตมากนะถามคุณพ่อจริงๆว่าตัวนี้ปลูกมาอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปลูกเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2562 นะครับ คิดถึงตอนนี้ก็
เอา วันที่เลยใช่ไหมถึงขนาดวันที่จำได้ถึงขนาดนั้นเลย
ครับ ครับ
ครับตอนนี้เป็นกี่เดือนกี่ปีครับ
ก็ประมาณ2 ปี กับ 6 เดือน
6 เดือน
ครับ
2 ปี 6 เดือนนะฮะท่านผู้ชมเอาจริงๆนะอันนี้เราไม่ได้เมคข้อมูลนะฮะถามข้อมูลจริงๆเลยซึ่งเราไปดูมาทั่วประเทศไทยเนี่ย โตเร็วจริงๆ โตเร็วแบบที่ท่านเห็นเนี่ย2 ปี 6 เดือนไม้ได้ขนาดนี้มันโตเร็วด้วยมันแพงด้วยนะฮะท่านที่ท่านเคยเห็นนะครับไม้ฉำฉาโตขนาดไหนไม้กระถินโตขนาดไหนกระถินนี่2 ปีก็ประมาณนี้แหละ2 ปีกระถินแต่กระถินไม่มีราคานะครับปัญหาก็คือกระถินมันไม่มีราคาไม้ฉำฉาก็ไม่มีราคานะครับ2 ปี 3 ปีพูดง่ายๆไม้ฉำฉา10 ปียังขายไม่ได้ด้วยซ้ำนะขายไม่ได้นะไม้ฉำฉาเพราะว่าแก่นเพิ่งจะเริ่มเข้าไม่เท่าไหร่
ใช่ใช่
แล้วราคาถูกมากแต่สำหรับตัวนี้นะครับ10 ปีขุดขายได้จริง 100% แน่นอนท่านผู้ชมลองดูนะฮะ วันนี้เราจะวัดให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเลยว่าที่เราตามมาดูเนี่ย ที่ภาคเหนือเนี่ยมันโตขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปภาคอีสานภาคกลางภาคใต้แต่ตอนนี้ภาคเหนือเนี่ยเรามาดูกันว่า2 ปี 6 เดือนที่จังหวัดลำปางอำเภอวังเหนือเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่มาดูกันครับ อันนี้คือน่าตกใจมากนะฮะแบบมันโตมากอ่ะ มันโตมากจนผมตกใจ อ้าวมาดูชัดๆนะครับดูชัดๆ
อืม
อ้าวนี่ครับท่านผู้ชมดูชัดๆนะ อันนี้1 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้ว5 นิ้วครึ่งนะฮะอันนี้6 นิ้ว มันอยู่ที่5 นิ้วครึ่งนะฮะ5 นิ้วครึ่งหรือ13.7 มิล 13.7 มิลเซนติเมตรนะครับ 13.7 เซนติเมตรก็คือ5 นิ้วครึ่งนั่นเองท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้มัน5 นิ้วครึ่งจริงๆนะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลาง5 นิ้วครึ่งคุณรู้ไหมว่าปกตินะครับในประเทศจีนเนี่ยในประเทศจีนในประเทศเวียดนามนะครับการเจริญเติบโตของไม้ชนิดนี้1 ปี 1 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะ1 ปี 1 นิ้ว2 ปี 2 นิ้ว3 ปี 3 นิ้ว เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย มันมีอายุเท่ากับเราปลูกที่จีนแล้วก็ที่เวียดนาม5 ปีนะครับ แต่เนี่ยเราปลูกแค่2 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นโตเร็วกว่ากันโตเร็วกว่า2 เท่า นะโตเร็วกว่าที่จีนและที่เวียดนาม2 เท่า แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องดูแลดีด้วยคุณพ่อดูแลยังไงครับ วิธีการดูแลใส่ปุ๋ยยังไงบ้าง
ก็ ส่วนมากก็ปกติไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับตัดหญ้าอย่างเดียวครับตัดหญ้าอย่างเดียว
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย คือดินดีอยู่แล้วหรือเปล่า
น่าจะเป็นดินดีตรงนี้นะครับ
อ๋อตัวนี้นะครับปลูกในที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ฮะดินดีนิดนึงก็ติดถนนเส้นนี้เลยเส้นวังเหนือ
วังเหนือลำปาง
ลำปางนะฮะเส้นนี้เลย แล้วก็คุณพ่อปลูกในที่เนี้ยเป็นไม้เกษตรผสมผสานด้วย
ครับ
มีกล้วยหอมนะฮะที่เราเห็นเนี่ยมีกล้วยหอมมีอะโวคาโดมี
กล้วยหอม ครับ มีพืชสมุนไพร
พืชสมุนไพรมีทุกอย่างเลย
ฟ้าทลายโจรขิงกระชายอันนี้ก็เป็นโสมไทย
นี่ก็สมุนไพรใช่ไหมครับ สมไท
กับโสมไทยครับ
ยนะ อันนั้นขมิ้นกระชาย
ขมิ้นกระชาย
โอ้ ครบทุกอย่างครับสวนนี้เป็นเกษตรผสมผสานพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับตรงนี้
เป็น อันหนึ่งไร่กว่า
1 ไร่กว่าๆเองแต่ว่าไอ้ที่ว่า300ต้นนี่คือปลูกที่อื่นอีก
ๆครับ
หลายๆที่
แบ่งปลูกกับในสวน
ครับ
3-4ที่
คุณพ่อรู้ไหมว่ามูลค่าเพิ่มมันจะเยอะขนาดนี้300ต้นที่คุณพ่อปลูกนะตอนเนี้ยเอาราคาขั้นต่ำสุดเลยยังไม่ได้เลยเนี่ย10 ปีผ่านไปยังไม่ได้เลยคือ3 ล้านบาท แต่ถ้าอย่างสมมติราคาในท้องตลาดมันดีขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ6
ก็
ล้านบาท ซึ่งมันเป็นรายได้ที่ถามว่าเราปลูกโตขนาดนี้เราต้องไปทำอะไรกับมันไหม ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะปล่อยแล้ว
ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คอยดูบ้างคือถ้ามันมีแมงหนอนเจาะแล้วก็เอายาเขาฉีดเขาต้องดูเลย
ครับ อ๋อใช้ยาอะไรฮะ
ก็ยาฆ่าแมลงธรรมดา
ยาฆ่าแมลงธรรมดาก็ได้นะไปตามร้านการเกษตรก็มี
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
หรือว่าบางท่านก็ใช้ เชลไดรนะครับเชลไดรแบบฉีดพ่นอะ แบบฉีดพ่นเป็นกระป๋องอันนี้มันจะง่ายนะครับเชลไดรหรือว่าไบกอนก็ได้นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ตรงไหนที่มีรูสมมติไม่มีแมลงเจาะมีหนอนเจาะนะครับเราก็ฉีดพ่นเลยฮะฉีดพ่นเข้าไปตรงรอย
ค่ะค่ะ
มันจะมีหัวฉีดที่เป็นเข็มอะหัวฉีดที่เป็นเข็มแทงเข้าไปแล้วครับฉีดเข้าไปจบทุกรายครับแล้วก็ไม่มีมากวนอีกเลยต้นนั้นแน่นอน 100% ผมอยากถามคุณพ่อบุญธรรมว่า
ก็แค่นี้
ปลูกยากไหมที่ปลูกมาถามจากคนที่ปลูกจริงประสบการณ์จริงแบบเนี้ย
ปลูก อันนี้ปลู
ไม้ฮวงหัวลี่มันปลูกยากไหม
กง่ายมากๆเลยครับไม่ต้องไปขุดลึกแค่ ถุงเรา
หน้าจอบ
ครับแค่หน้าจอบลงไปวางลงไปสัก2 นิ้วแล้วก็พูนดินขึ้นมาให้เท่ากับ ไอ้ต้นไอ้
ปากถุงประมาณนั้น
ปากถุงครับแค่นั้นแหละครับปักหลักผูก
ครับ ปักหลักแล้วก็รดน้ำนิดนึง
รดน้ำนิดหนึ่งแค่นั้นก็
ถามว่าต้องมีขุดรองก้นหลุมปลูกเอาตัวนั้นตัวนี้มาโห
ปล่อย ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีเลยสักอย่างเลยครับ
อันนี้เทคนิคนะครับไม่แน่ท่านลองไปทำดูนะเทคนิคที่ทำไมปลูกได้โตขนาดนี้นะครับ แล้วเราอยากถามว่าโตต้นเดียวหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน
ลองดูครับลองดูครับ
เราไม่พิสูจน์กันซิว่า มันโตต้นเดียวไหมนะฮะนี่ อันนี้ไม้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น
อ๋อโอเค
เลื่อยครับเลื่อยตัด
เลื่อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ
เอาไว้ได้ครับไม่เป็นไร
ไว้ตัด
ก็มองเห็นครับมองเห็นอ่ะ
กิ่ง
เนี่ยนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเราอยากให้เกษตรกรไทยเนี่ยเห็นชัดๆนะครับ ต้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่อ่ะผมอยากให้เห็นอีก คือเดี๋ยวบางทีบอกว่าเฮ้ยไปถ่ายเอาต้นที่มันใหญ่ๆใหญ่อย่างเดียวก็ใช่ครับต้นนี้ใหญ่สุดแล้วเมื่อกี้
เออ <laughs> ต้นนี้
แต่ว่าต้นนี้ล่ะ อยากให้มาเห็นนะครับ ท่านผู้ชมดูดีๆ โอ้โหนี่นะครับให้เห็นชัดๆอยู่ที่13 เซนติเมตรนะครับหรือ5นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง5นิ้วนะครับต้นนี้เมื่อกี้5นิ้วครึ่ง
อันนี้คือ
ต้นนี้ 5นิ้ว สำหรับ5นิ้วคุณพ่อรู้ไหมว่า ที่ประเทศจีนแล้วก็เวียดนามนะเขาขายกันเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้วขึ้นไป
อ๋อ
แสดงว่าตัวนี้5 นิ้วนี่คือมาครึ่งทางละ
2 ปีกว่านะ
2 ปีครึ่งเนี่ยมันมาครึ่งทางแล้วนะครับ
โอ้
ก็คืออีกเส้นผ่าศูนย์กลางอีก5 นิ้วคุณพ่อก็จะเริ่มขายได้นะฮะจะเริ่มขายได้แต่พูดถึงว่าเราไม่ต้องรีบครับ10 ปีขายดีกว่าถ้า10 ปีขายเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางคุณพ่อน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก12 ถึง 14 นิ้วละ12 ถึง 14 นิ้วมันรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมครับ12 14 นิ้ว ผมว่าไม่ใช่ละต้นละหมื่น 20,000มันอาจจะเป็น 30,000 40,000ถ้า 30,000 40,000คุณพ่อก็จะมีตังค์อยู่10 กว่าล้านบาท
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ
10 กว่าล้านบาท เพราะว่าไอ้ตัวไม้ฮวงหัวลี่นะครับเราบอกก่อนนะว่าท่านเคยเห็นข่าวไหมนะครับเคยเห็นข่าวที่เขาลักลอบตัดพยุงไทยแล้วส่งข้ามน้ำไปที่ประเทศลาวแล้วก็ข้ามไปเวียดนามข้ามไปจีน ที่เขาลักลอบตัดอ่ะเห็นไหมออกข่าว ไม้ขนมา10 ท่อน20 ท่อนมูลค่า2 ล้านบาท มูลค่า1,500,000 บาทมูลค่า3 ล้านบาทท่านเห็นไหมครับเขาใช้ขนาดรถเบนซ์นะฮะขนเลยไม้พยุงไทยเพราะฉะนั้นมันแพงจริงเราเห็นด้วยสายตาเราดูข่าวอ่ะเราเห็นข่าวมันออกบ่อย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าไม้พยุงไทยแพงแน่นอน 100% แต่ไอตัวนี้มันดันแพงกว่าพยุงไทยนะสิ
15 เท่าอ่ะ
ในตลาดจีนนะครับมันแพงกว่าพยุงไทยเพราะฉะนั้นมูลค่าเพิ่มมันสูงแน่นอนนะฮะมันแพงแน่นอน เราอยู่กับไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงแพงๆแบบนี้ ไม่ต้องห่วงครับว่าจะขายไม่ได้ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีตลาดไม่ต้องห่วงว่าไม่มีคนซื้อ ถ้ามันไม่แพงจริงเขาไม่ลักลอบตัดหรอกนะฮะไม้พยุงอ่ะ อันนี้ก็สูงนะครับสวยงามเช่นกันอยากให้ถ่ายดูข้างบนนะฮะเพราะว่าเราไปมาหลายสวนละรู้สึกว่าช่วงนี้มันจะทิ้งใบหน่อยเพราะฝนมันตกชุกเกิน
ใช่ใช่
ไอ้ตัวนี้นะครับมันก็จะไม่ชอบความชื้นเยอะเกินนะมันจะเชื้อรามันจะมีปัญหาเรื่องเชื้อรานะครับคุณพ่อเมื่อกี้เห็นวางแผนว่าจะใช้ปั
ใช่ใช่ ความแรงสูงไง
๊มแรงสูงฉีดพ่
พ่นขึ้นข้างบน
นใบเพื่อไม่ให้เชื้อรามันลามใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ถามว่าถึงไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ตายต้นนี้
<laughs>
ถามคุณพ่อหน่อยครับที่ปลูกมานี่หนึ่งปลูกง่ายคราวนี้สองอัตราการรอด เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ อันนี้ นู่นน่ะ99%
99% แสดงว่า100 ต้นตายไปต้นเดียว
ครับ
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
อ๋อเป็นเรื่องจริงนะฮะเราไปถามดู
แต่เราต้อง ดูแลเรื่องน้ำมันหน่อย
คือช่วงแรกใช่ไหมครับ
ช่ว งแรกๆที่เรา
เฉพาะช่วงแรก
2-3 เดือนแรกอ่ะ
2-3 เดือนแล้วมันก็เป็นเรื่อง
หลังจากนั้นเราก็แค่ดูธรรมดาไป
มันธรรมดาสำหรับการปลูกไม้ ไม้ทุกอย่างก็ต้องดูแลช่วงแรกนะฮะรดน้ำดูแลบ้างให้รากเขาเดินก่อน
ง่ายง่ายมากมาก ครับ
ถ้ารากเขาเดินเขาแตกใบใหม่รากเดินแบบหาอาหารเองได้แล้วหาน้ำเองได้แล้วเราก็ทิ้งได้นะฮะแต่ช่วงแรกๆรดน้ำพรวนดินนิดนึงนะครับ แล้วปลูกเนี่ยสังเกตดูนะฮะของคุณพ่อนี่ปลูกเดือนเมษาใช่ไหม
ครับ
เดือนเมษานี่ดีอย่างนะครับที่จริงเมษายังแล้งอยู่นะถึงฤดูแล้ง
ใช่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 
แต่เราต้องรดน้ำช่วยนิดนึงพอให้เขาติดพอให้เขารากเดินถ้าเขารากเดินปุ๊บฤดูฝนมาพอดี
ใช่ใช่ มันขึ้นเลย
เมษาพฤษภามิถุนาพุ่งเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยจริง
พุ่งทันทีแล้วผมดูคุณพ่อนะแต่ละต้นเนี่ยมันสูงมากเลยนะ มันสูงแบบนี้ เนื้อไม้ก็เยอะแน่นอนเพราะลำต้นตรงมีการตัดแต่งกิ่งบ้างไหมฮะช่วงแรกๆที่ปลูกมา
ครับ ก็ยังไม่ได้ ตัดแต่งอะไรนะช่วงแรกๆก็ตัดให้มันเหลือ สักประมาณฟุตหนึ่งอย่างเงี้ยถ้ากิ่งเล็กๆนะ
อ๋อปล่อยให้ยาวนิดนึงก่อน
ครับ
อ๋อ
พออีกสักระยะเราก็ลิดให้มัน
แล้วค่อยมาลิดให้หมดเลยอู้นี่เป็นเทคนิคใหม่นะ
ครับ ครับพ่อ
สอง step สอง step คือเราไม่ได้ตัดสั้นเลย
ไม่ตัดสั้นเลย
ให้มันยาวมานิดนึง
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะฮะของแต่ละสวนฟังไว้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่ปลูกอยู่แล้วนะฮะไม้ฮวงหัวลี่และท่านใดกำลังจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่ เป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยกันนะครับเพราะว่าไม้ฮวงหัวลี่มันแพงเหมือนที่เราบอกละแล้วคนที่ มีความรู้ขนาดนี้เนี่ยหายากนะครับเป็นอาจารย์ได้เลยนะอาจารย์เพราะว่าคนที่ปลูกมาจริงนี่คือคนที่รู้มากกว่านักวิชาการที่รู้แค่ในตำราด้วยซ้ำนะฮะ
เพราะที่ปล่อยไว้ยาวเพราะว่าอยากให้มันมีตาตรงนี้
อ๋อให้อยากให้มีตาเยอะ
เพื่อจะให้มันเกิดลายข้างใน
ๆลายจะสวย
งวดข้าง
โอ้โหนี่หลายเด้งเลยนะฮะ
คิดไว้นะ
แล้วโตเร็วด้วยแล้วก็ดูแล้วลำต้นสวยด้วยนะฮะสูตรของ
ก็เร็วครับ อีกอย่างมันก็จะได้ช่วยหาอาหารเลี้ยงลำต้นมัน
ใช่ โอ้โหนี่ แบบล้ำลึกนะฮะไม่ธรรมดานะครับหลายชั้นเลย <laughs> สมมุติว่ามีคนสอบถามขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุณพ่อยินดีไหมฮะ
ยินดีครับยินดีต้อนรับมา
คุณพ่อบุญธรรมนะ ยินดีนะครับงั้นขอเบอร์โทรนิดนึงครับให้ผู้ชมทางบ้าน
ถ้าอยากรู้ก็ 0954728757 ครับ
อันนี้กูรูนะครับผู้ปลูกจริงปลูก2 ปี 6 เดือนได้เส้นผ่าศูนย์กลาง5 นิ้วครึ่ง
ก็มาดูได้ครับมาดูที่บ้านได้ถ้าใครอยู่ใกล้ๆครับ
เนี่ย ดูได้ใช่ไหมครับขอมาดูงานได้ไหมตรงนี้
ได้ครับมาเที่ยวมาชมได้ครับ
เพราะว่า เกษตรกรที่อยู่แถวนี้นะครับหรือผู้สนใจที่อยู่ในเขตใกล้ๆเนี่ยก็มีลำปาง เชียงรายก็ได้พะเยาก็ได้
ถ้า
นะฮะ
ผ่านมาทางนี้ก็แวะเลยครับ
แวะเลยมาดูได้นะครับ
มาดูได้เลยครับ
จากแพร่มาก็ได้ใกล้นิดเดียวนะมาดูได้เลยดูจากของจริงดูจากผู้ปลูกจริงเนี่ยดีที่สุดนะครับดีกว่าการที่เราไปลองผิดลองถูกเราลองผิดลองถูกนี่มันไม่แน่ไม่นอนนะบางทีเสียหายของนะฮะ
ครับครับ
แต่ว่าอันนี้คือปลูกมาเนี่ย2 ปี 6 เดือนได้ขนาดนี้ผมก็งงเหมือนกันนะเพราะผมไปดูมาทุกที่ในประเทศไทยเนี่ยขนาดเขาปลูกแบบ อันนี้ปลูกแบบธรรมชาตินะปลูกแบบมีต้นไม้อย่างอื่นด้วยแต่ว่าสวน
ครับครับ มีต้นไม้อย่างอื่น
อื่นนี่คือตั้งใจจริงๆก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ คือเขาตั้งใจปลูกจริงๆนะตั้งใจแบบว่าไม่มีไม้ชนิดอื่นเลย
โอ้ล้วนๆเลย
เอาตัวนี้อย่างเดียว ล้วนๆเลยแต่มันก็ยังไม่ได้โตถึงขนาดนี้
อัน นี้ มีแนวคิดว่าถ้าเราปลูกกล้วยไว้ก่อนเนี่ยอันนี้อันดับแรกปลูกกล้วยไว้ก่อนนะ
ครับ
จากนั้นก็เอาตัวนี้มาลง
มันจะเป็นปุ๋ยด้วย หรือยังไงฮะ
กล้วยจะเป็นปุ๋ยด้วยและตัวนี้มันจะขึ้นและมันจะส่งตัวนี้ตัวนี้จะแย่งขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อคือมันเบียดกันแล้วมันแย่งหาแสง
ครับมันจะพยายามขึ้นไป
ครับมันแย่งหาแสง
ครับ
เพื่อที่จะขึ้นไปหาแสงให้ได้
ครับ
สุดยอดครับ
จากนั้นต้นมันก็จะ ตรงขึ้นครับ
ครับผมอยากให้ คุณพ่อพาออกไปดูต้นอื่นๆบ้างอ่ะทางหน้าบ้านนิดนึง
ครับ อันนี้ ทางนี้ก็มีนะครับมาถึงนู่นรอครับ
ด้านในข้างในก็มีใช่ไหมฮะแต่ว่ามันรกนิดนึงเดี๋ยว
ครับ ลกนิดหนึ่ง <laughs>
เราไปที่
อันนี้ ให้ดูตรงนี้นะครับที่แมงเจาะ
อ้าวเชิญครับมาดูตรงนี้นิดนึง
ตรงนี้
มา ดูตรงที่แมงเจาะอ้าว
แมงเจาะครับนี่
ถามว่าแมงเจาะ
มันเกือบจะขาดแล้วนะเนี่ยผมเอาไม้ดาม
เอาไม้ดามเห็นไหมครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น
แล้วก็ยา ฆ่าแมลงเข้าชโลมหน่อยแล้วก็พันไว้
สรุปแล้วตอนนี้หายเป็นปกติ
ตอนนี้มันติดแล้วครับมันติดแล้ว
หายเป็นปกติท่านผู้ชมครับดูนะฮะ
ครับ
ที่จริงแล้วมันมีแมลงเจาะเกือบตายด้วยซ้ำนะครับแล้วท่านก็เอายา
ครับ ยาฆ่าแมลง
ฆ่าแมลงมาชโลม
ครับ
เรียบร้อยก็เอาไม้มาดาม
ครับ
ที่จริงต้นมันจะหักไปแล้ว
ปล่อยให้มันเลี้ยงครับครับ
แต่เราไม่ยอมให้มันหัก แล้วมันก็ผมบอกเลยนะครับว่า
ผสานตัวเองมัน
ตรงนี้แหละครับที่มันจะเป็นปุ่มตาที่สวยงามมากคือตรงนี้แน่นอน
อื ม
ตรงนี้จะแพงมากด้วยต้นนี้แพงแน่นอนเพราะว่าผมว่าแก่นไม้เนี่ยมันจะมาแบบอัดแน่นเหมือนปม
อืม
ประดู่ปมมะค่าครับปมมะค่าเนี่ยแค่ปมตรงนี้นะครับก็แพงหลายหมื่นบาทละเฉพาะแค่ปมนะ
อ๋อ ครับ อ่า
ด้านอื่นอีกเยอะแยะเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับมูลค่าเพิ่มสูงแน่นอนต้นนี้
นี่อันนี้ <laughs> เต็มพื้นที่เลยครับเนี่ยนะ
โอ้โห เต็มพื้นที่
ครับ
อันนี้ก็โตนะครับท่านผู้ชม
อืม
นี่ก็โตอีกนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าโตต้นเดียวนะ
อืม
ดูครับท่านผู้ชมนี่ของแท้เลย
ทางนี้จะเป็นไอ้ไม้ฮวงหัวลี่
ครับ
ทางโน้นจะเป็นเวียดนามหน้าบ้านนะ
เวียดนามใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเดี๋ยวคุณพ่อพาไปดู
ครับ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  อืม
นี่ถ่ายทอดจากของจริงประสบการณ์จริงแบบนี้มันตื่นเต้นนะฮะ
อะไรนี่ผักหวานด้วยนะเนี่ยปลูกผักหวานปลูกอะไรแซมไปหมด
อันนี้ฟ้าทลายโจรก็มี
ครับ <laughs> ปล่อยละเริ่มขยายพระตกและโจรบ้าง
ฟ้าทลายโจรก็มีนี่นะครับท่านผู้ชมดู สวยงามมากนี่บ้านนี่ใหญ่ทั้งนั้นนะครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ นี่ก็จะห้าแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
<laughs> จะห้าแล้ว
เอาขอวัดแล้วกันเดี๋ยวหาว่าโตต้นสองต้น อันนี้4 นิ้วครับท่านผู้ชม
อ่า
ผมให้ดูชัดๆนะฮะ4 นิ้ว
อืม
4 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง
อ่า
อย่างน้อยๆ4 นิ้วก็ถือว่าโตกว่ามาตรฐานเยอะ
ครับ
นี่ก็ใหญ่นะฮะ
แต่ต้นนี้ลักษณะใบจะแปลกกว่าเพื่อนใบใหญ่ตัวนี้นะ
มีทิ้ง ใบใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับใบใหญ่หนา แต่ตอนนี้มันโดนเชื้อราลง
อันนี้4 นิ้วครึ่งนะครับท่านผู้ชม4 นิ้วครึ่ง ก็โตนะครับ4 นิ้วครึ่งอย่างเงี้ย2 ปี 6 เดือนเองโอ้โหมันเร็วได้ขนาดนี้ เชื่อหรือยังครับคุณพ่อตอนแรกผมอยากถามสอบถามคุณพ่อนิดนึงว่า ตอนแรกเนี่ยทำยังไงถึงมั่นใจกล้ามาปลูก ไม้ฮวงหัวลี่
ก็ ดูคุณโต้ง
ครับ
รีวิวใน คลิปเนาะใน YouTube
ครับ อยากให้เห็นตรงนี้
นี่
ท่านผู้ชมนี่มาดู
<laughs> สลักวันที่ไว้เลย
เดี๋ยวหาว่าเมคข้อมูลนะฮะ
<laughs> เออ
ยังได้นี่ดูนะครับ
อ่า
อันนี้คือวันอะไรครับคุณพ่อวันที่ปลูก
มัน
วันที่ปลูกใช่ไหม
รู้สึกจะวันอาทิตย์ครับวันปลูก
จำได้ถึงวันอาทิตย์นะฮะที่ปลูกวันที่28 เดือนเมษายน
เพราะวันนั้น
2562 นะฮะ
พายุ
28 เมษายน
เข้า
2562
ก่อนนี้2 วันพายุเข้าน้ำเต็มสวน
2 ปี 6 เดือนท่านผู้ชมดู2 ปี 6 เดือนแล้วดูแล้วไม้สูงมากสูงมากสวยมากตรงที่มันจะเป็นแก่นไม้มันจะจากตรงนี้ถึงไปตรงนั้นแหละ ตรงนี้มันแตกง่าม
อื ม
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนิดนึง
นี่ก็จะเต็มพื้นที่เลยครับ
โอ้นี่ก็สวยนี่ก็สวย
<laughs>
นี่ครับ อ้าว
นี่ก็
เชิญครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อนิดนึงนะ อยากคุยกับคุณพ่อตรงนั้นก็ได้ครับไม่เป็นไร
ครับ
อยากคุยกับคุณพ่อว่าตอนแรก ถามจริงๆตอนแรก ดูปุ๊บใช้เวลานานไหมกว่าจะตัดสินใจมาปลูก
โอ้ สอง ประมาณเดือนหนึ่งอะดูทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิป
ดูทุกคลิปเลย
<laughs> ดูทุกคลิปเลยครับ
ดูทุกคลิปเลยประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะตัดสินใจปลูก
ก็ โอ้น่าจะ
น่าจะนะน่าจะนะ
มั่นใจแล้วมั่นใจแล้วก็
มั่นใจเอา
ติดต่อไปทางหงมู่ ห้างฉัตรลำปาง
หงมู่ห้างฉัตรลำปางนะครับ
ครับติดต่อเข้าไปเอามาลงเลย
ครับก็มาลงเลยทันทีเลยเรียบร้อยปุ๊บจากที่ปลูกมาแล้วเนี่ยจากที่ตอนแรกที่ฟังมาแล้วยังไม่มั่นใจเดือนหนึ่งพอเอามาปลูกปุ๊บ
ครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็ตอนนี้ก็ เห็นมันขึ้นอย่างนี้เราก็ไม่ได้หวังอะไรนะแต่เราเห็นเราชื่นใจอ่ะ
ชื่นใจ
ชื่นใจอีกหน่อยบ้านฉันจะต้อง ร่มเงา
ครับ
ครับอันดับแรกก็คือร่มเงาอยากได้
ร่มเงาได้แน่นอนนะฮะแบบนี้ร่มเงาได้แน่นอนสอง
ครับ แต่ว่าอย่างเรื่องรายได้นี่เราก็คิดว่า เรายังไม่เท่าไหร่เพราะเราก็ไม่กี่ปีก็คงจะเป็นเรื่องของลูกๆหลานๆ
ครับ ครับแต่ที่แน่ๆสร้างมูลค่าเพิ่มให้ลูกหลานได้หลายล้านนะครับหลายล้านบาท
ครับ
แล้วคุณพ่อจากที่ปลูกมาอย่างน้อยๆสิ่งที่มีเลยเนี่ยผมมองเห็นคือมีความสุข
ใช่ใช่
มีความสุขเรามีความหวังหนึ่งมีความหวังสองมีความสุขสมมติว่าไม่มีไม้ชนิดนี้นะในบ้าน
มีความหวัง
สมมุติว่ามีไม้อย่างอื่นแบบเนี้ยถามว่ามันได้ไหมกินได้อะไรได้แต่มันก็ไม่มีมูลค่าเพิ่มให้ลูกหลานได้เป็นกอบเป็นกำ
ใช่อันนี้คือเงินออมอย่างดีเลย
เงินออมก้อนโตที่เห็นชัดๆเงินออมก้อนโต
ใช่ใช่ ตอนนี้กำลังจะบอกเพื่อนๆที่เขาสนใจว่าจะปลูกอะไรก็ดูต้นนี้ไว้ก่อนคิดไว้
ครับ คือเราไม่ได้บอกว่าตัดมาปลูกตัวนี้ล้มอย่างอื่นมาปลูกตัวนี้หมดเราบอกว่าปลูกตัวนี้เสริมเข้าไปอย่างน้อยๆมันเป็นความหวัง
ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้มันไม่มีคนไทยนี่มันขาดสิ่งที่ขาดคนไทยขาดคือความหวัง
ใช่ใช่
ดูการเมืองมันก็หวังอะไรไม่ได้นะครับดูในเรื่องของการแข่งขันการค้าการอะไรก็สู้จีนไม่ได้เขาก็มาเบียดเราไม่สู้เขาเขามาสู้เราเราไม่แข่งเขาเขามาแข่งเรา
เออใช่ใช่
แต่ถามว่าตอนนี้เราแข่งกับตัวเองนะฮะแข่งกับตัวเองปลูกยังไงจะให้มันโตปลูกยังไงมันให้มันมีผลมูลค่าเพิ่มเนี่ยในสวนของเราเนี่ยอันนี้คือโจทย์ของเรา
ใช่ใช่ ครับ
เมื่อกี้ผมไปดูมาที่ปลายดอยยอดดอยที่เขาปลูกข้าวโพดมานะเขายังเลิกปลูกข้าวโพดเลยฮะเพราะปลูกกันมาเป็นสิบสิบปีมันก็อยู่เหมือนเดิม
อ่า
ตอนนี้เขามาปลูกตัวนี้ครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่เงินล้านเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ
ก็เขาก็เห็นคลิปของอย่างของคุณพ่ออย่างเงี้ยนะ แล้วคุณพ่อเห็นตอนแรกเนี่ย บางคนยังบอกว่าคุณโต้งเนี่ยมีตัวตนจริงไหม <laughs> มาดูจริงไหม ปลูกอยู่ไหนไกลอยู่ไหนก็ไปนี่มันจริงไหม
ใช่
อันนี้ยืนยันนะครับว่าผมมาจริงนะ
ครับอันนี้แน่นอนแน่นอน
ผมมาจริงมีตัวตนจริงๆมาดูจริงๆ แล้วสิ่งที่ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกนะครับวันแรกที่ส่งเสริมให้ปลูกเนี่ย 99% ด่านะครับ99 คือมันเป็นพืชชนิดใหม่
ใช่
99% ด่าผมนะคนแบบคุณพ่อนี่ประมาณ 1% คือเอาลองฟังดูดิที่เขาพูดมามันมีเหตุผลไหมแล้วลองมาปลูกดูดิ ลงมือทำนะครับมากกว่าพูด นี่คุณพ่อลงมือทำพอลงมือทำปุ๊บเห็นไหมฮะ จากนี้ต่อไปนะครับนี่คือมูลค่าเพิ่มที่สูงมากของบ้านหลังนี้แล้วคุณพ่อก็เอาจริงๆพวกนี้ไม่ต้องไปดูแลอะไรมันละ
ใช่
จบละ
ตอนนี้ถ้าเราคิดเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งมันก็จะออมเงินให้เราต้นหนึ่งประมาณ30 บาท ถ้าไปถึง10 ปีข้างหน้านะ
เยี่ยมเลยฮะ ต้นหนึ่งประมาณ30 บาทอันนี้พูดถูกนะฮะ
30 บาทต่อวันต่อต้น
มันเหมือนกับดอกเบี้ยที่ออกมาแบบอภิมหาศาลเลย
ใช่ใช่ เราไม่ต้องทำอะไรมันเลย
ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆมันโตเองละตอนนี้มันโตเองละมันยืนได้ด้วยตัวเองของมันเองมันโตเองถามว่าพืชอย่างอื่นตายไหมเห็นไหม
ใช่
พืชอย่างอื่นไม่ตายอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับพืชอย่างอื่นก็เจริญเติบโตของมันตามปกติ
มันก็ยังอยู่ ครับ
มีผักกินไหมมีไม้ประดับสวยงามอย่างนี้ดูไหมมีทุกอย่างมีหมดแต่สิ่งที่เรามีเกินคนอื่นก็คืออันนี้คือความหวังนี่คือเงินออมก้อนโตที่เรามีเงินเกษียณ
อ่า
แล้วผมคิดว่า ขอโทษนะครับคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้63ครับ
63เหลือเวลาอีกเอาจริงเหลือเวลาอีกอายุ70พอดี อายุ 70สบายมากครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ถึงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว
อุ้ยสบายมากครับ รู้ไหมครับทำไมเพราะว่าสุขภาพจิตเราดี เรามีความสุขเรามีความหวังคนที่ไม่มีความหวังนะฮะเดี๋ยวอยู่ไปก็อยู่ไปอย่างนั้นนะคนไม่มีความหวังแต่คนมีความหวังนี่คืออย่างน้อยๆลูกหลานมาปุ๊บลูกหลานเห็นโอ้พ่อทำไว้ให้แบบที่ไร่หนึ่งนะแต่มูลค่าหลายล้านนะจะบอกให้หลายล้านนะ เดี๋ยวผมจะดูแลเกษตรกรแบบนี้นะครับทั่วทั้งประเทศไทยไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ใช่แค่คุณลุงบุญธรรมอย่างเดียวเราไปดูแลเกษตรกรแบบนี้ทั่วทั้งประเทศไทยเหมือนที่ท่านเห็นนะครับทุกคน การเวลา พิสูจน์คนนะฮะ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนแล้วพิสูจน์ด้วยนะครับว่าหงมู่เราดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยจริงไหมนะฮะแล้วเราไปดูจริงไหม เราไม่ได้ทำมาเพื่อขายกล้าถ้าทำมาเพื่อขายกล้าอย่างเดียวเป็นหลักเราไม่สนใจอย่างอื่นขายกล้าอย่างเดียวผมมาขายกล้าให้คุณพ่อบุญธรรมผมไม่ต้องมาก็ได้
เออ
แต่ที่จริงเรามานี่เพื่ออะไรเราเห็นคุณพ่อยิ้มได้มีความสุขมีความหวังกับพืชที่มันมีราคาแพงแบบนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่มันไม่มีอะไรจะหวังได้เลยนะที่ส่งเสริมกันมาปลูกแต่ละอย่างเนี่ยมัน มีราคาแพงแค่ไหน ยางพาราก็ตกปาล์มก็ตกมันสำปะหลังก็ตกข้าวก็ตกทุกอย่างตกหมด แต่ตัวเนี้ยไม้พยุงเนี่ยมันไม่มีตกมันมีแต่แพงกับแพงและแพงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจเกษตรกรนะครับว่าหงมู่เราอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณลุงขึ้นทะเบียน ปีหน้านะครับปีหน้าเดือนกรกฎาเราจะเริ่มละเริ่มขึ้นทะเบียนเขาเรียกว่าขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชี2ไซเตสเพื่อการส่งออก
โอ้ดี
คราวนี้ถ้ามีใบนี้ปุ๊บนะคุณพ่อ มันเป็นใบการันตีเลยออกโดยกรมวิชาการเกษตรนะ
อ๋อ
ออกโดยกรมวิชาการเกษตรสำนักคุ้มครองพืชเพราะฉะนั้นคุณพ่อตัดไม้จากตรงนี้ ขนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยขนไปทั่วโลกได้หมดเลยเพราะมันมีใบจากไซเตสไซเตสมีสมาชิก183ประเทศ เพราะฉะนั้นกฎหมายไทยก็ไม่เกี่ยวละไม่สนใจละเพราะว่าเรื่องมันเยอะนะฮะหลายๆอย่างหลายๆเรื่องที่มันไม่ยอมแก้สักที แต่เรื่องนี้มันถูกกฎหมายโดยธรรมชาติของมันอัตโนมัติแล้วแพงด้วยนะครับคุณมาทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะคุณจะมาเปลี่ยนอะไรเพื่อที่จะ นู่นนี่นั่นกักไม่ได้นะครับมันกักไม่ได้เพราะว่า183ประเทศเขาทำตามกฎของไซเตสทั้งหมด
อ่า
เป็นอะไรที่ผมสะใจที่สุดก็คือว่าคุณอย่ามากักนะฮะอย่าออกกฎหมายอะไรมากักให้เกษตรกรไม่มีทางที่จะลืมตาอ้าปากได้นี่ผมไม่ชอบนะเกลียด ผมอยากให้เกษตรกรทั่วประเทศไทยเนี่ยมันลืมตาอ้าปากได้สักทีปลูกของแพงสักทีนะฮะ พอสักทีปลูกของราคาถูกๆอยู่งั้นนะล้มลุกคลุกคลานล้มลุกคลุกคลานปลูกของแพงๆแบบนี้สักทีนะฮะอันนี้ฝากไว้นะครับว่า เราตามจริงนะครับเราเอาจริงและตามจนถึงขั้นคุณลุงตัดไม้ขนไปส่งเมืองจีน ขายที่เมืองจีนเอาเงินกลับมาให้คุณลุงให้ได้เราจะตามไปถึงขนาดนั้นแล้วลองติดตามดูนะครับว่าผมทำจริงหรือเปล่านะลองติดตามดูให้ได้นะครับ จากนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อบุญธรรมนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการถึงขนาดนี้ สุดยอดกูรูจริงๆเพราะว่า2 ปี 6 เดือนมันเป็นไปได้ยังไงนี่มันไม่ใช่ต้นฉำฉานะอันนี้มันไม่ใช่ต้นกระถินนะอันนี้มันคือไม้ยืนต้นที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศไทยนะฮะตอนนี้ไม่มีไม้ตัวไหนแพงเท่าตัวนี้คุณพ่อปลูกได้โตได้ขนาดนี้ได้ยังไงในเวลา2 ปี 6 เดือน ขอเบอร์โทรอีกครั้งนะครับคุณพ่อบุญธรรม
เบอร์ 095-472-8757 ครับ
ครับอันนี้ตัวจริงเสียงจริงในเรื่องไม้ฮวงหัวลี่นะครับเก่งกว่าคนที่ส่งเสริมอย่างผมอีกนะฮะผมปลูกยังไม่ได้ขนาดนี้เลย2 ปี 6 เดือน <laughs> นี่ทางจริงๆยอมรับนะครับยอมคนเราก็เก่งคนละด้านนะฮะแต่ผมก็ได้นำพืชชนิดใหม่ดีๆมาแนะนำให้เป็นทางเลือกเกษตรกรก็เลือกคิดดูนะครับคิดดูว่านี่ความจริงคืออะไรนะฮะเราอยู่กับความจริงแบบนี้เราพามาให้เห็นความจริงทั้งหมดเราไม่ได้เปิดตำรามาแล้วนั่งบนโต๊ะแล้วก็บอกว่าเกษตรกรควรทำแบบนี้นะแบบนั้นนะไม่มีนะครับอันนี้ของจริงทั้งหมดที่ถ่ายทำมาขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งครับผมแล้วก็ขอบคุณเกษตรกรทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมแล้ววันนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับที่จังหวัดพะเยานะฮะเดี๋ยวพะเยานี่เราจากนี้ไปเราต่อไปพะเยาเลย นัดเกษตรกรไว้แล้วนะครับเราจะติดตามดูเกษตรกรจนถึงขั้นขายไม้ส่งไปยังประเทศจีนเอาเงินกลับมาให้เกษตรกรไทยให้ได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ